ประติมากรรมเลือดไพร่นวมทองไพรวัลย์อยู่ในมือใครเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในงานรำลึกครบรอบ 4 ปีการเสียชีวิตของลุงนวมทองไพรวัลย์ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นรูปหล่อที่จะนำมาก่อสร้างเป็นอนุสรณ์สถานนวมทองไพรวัลย์บริเวณสะพานลอยเยื้องสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งเป็นสถานที่เสียชีวิตของลุงนวมทองเมื่อค่ำวันที่ 31 ตุลาคม 2549
ในวาระครบรอบ 4 ปีการจากไปของลุงนวมทองไพรวัลย์กลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งนำโดยกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยจึงมีความตั้งใจที่จะสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นการรำลึกถึงลุงนวมทองไพรวัลย์วีรบุรุษที่มีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวในการเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ในช่วงที่ยังไม่สามารถหารูปหล่อซึ่งทำมาจากเลือดของคนเสื้อแดงเจอในตอนนี้กลุ่มนี้นะครับจึงนำเอารูปหล่อซึ่งทำมาจากเรซินมาติดไว้ที่ใต้สะพานแห่งนี้เป็นการชั่วคราวก่อนครับ
เมื่อรู้ว่าประติมากรรมเลือดไพร่ที่กำลังตามหาไม่ได้อยู่ที่นี่เราจึงสอบถามแกนนำคนเสื้อแดงแต่ละกลุ่มก็ได้คำตอบจากนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยโดยเปิดเผยว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมายอมรับว่ารูปหล่อของลุงนวมทองไพรวัลย์อยู่ที่ไหน
ช่วงที่มีการสลายการชุมนุมนะฮะ ก็ไม่มีใครรับทราบว่าไปไหนนะฮะแต่ว่าเราได้ส่ง ทีมงานไป ทำหนังสือถึงสอชนะฮะเพื่อ ขอรับคืน ทางสอชก็บอกว่าไม่มีในรายการบัญชีทรัพย์สิน ที่ยึดมาจากราชประสงค์นะครับ พวกเราก็เลยไปที่กทม.ก็ไม่รับทราบแล้วก็ ไม่มีเพราะว่ากทม.บอกว่ารื้อแค่เต็นท์ออกไปนะครับ ไม่มีทรัพย์สินชิ้นนี้อยู่ก็เท่ากับว่า หายสูญหายไป ครับ
แม้จะยังหารูปหล่อของลุงนวมทองไพรวัลย์ไม่เจอแต่นายสมยศก็ได้เตรียมจัดสร้างรูปหล่อขึ้นมาใหม่โดยจะนำดินจากสถานที่ต่างๆในประเทศไทยซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้อมาเป็นส่วนผสมเพื่อสื่อให้เห็นถึงความเสียสละและความกล้าหาญเช่นเดียวกับลุงนวมทองซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณปลายปีหน้า
เราจะรอขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ทำพิธีใหม่ นะครับทั้งนี้เนี่ยเราก็จะเอาดินที่ บริเวณ เป็นที่จารึกทางประวัติศาสตร์ไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของประชาชนของชาวบ้าน นะครับเช่น ดินที่บ้านค่ายบางระจันนะครับ ดินที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ดินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ หรือบริเวณที่ราชประสงค์หรือสะพานผ่านฟ้านะครับซึ่งเป็นจุดที่ ชาวบ้านได้ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับคนเสื้อแดงได้ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยแล้วเสียชีวิตหลั่งเลือด ชโลมดินนะฮะเราก็จะเอาดินเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของรูปปั้นที่จะทำขึ้น
นอกจากการจัดสร้างอนุสรณ์สถานพร้อมจารึกประวัติลุงนวมทองไพรวัลย์ลงบนแผ่นโลหะแล้ว แกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยยังเรียกร้องให้รัฐสภาเชิดชูเกียรติของลุงนวมทองในฐานะวีรบุรุษประชาธิปไตยและขอให้รัฐบาลกำหนดให้วันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านรัฐประหาร รูปหล่อลุงนวมทองไพรวัลย์ที่มีส่วนผสมจากเลือดของคนเสื้อแดงเกิดจากแนวคิดของไม้หนึ่งกอกุนทีหนึ่งในสมาชิกแนวร่วมศิลปินไพร่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2553 โดยนำเลือดที่เหลือจากการเทหน้าทำเนียบรัฐบาลและหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาผสมรวมกับปูนซีเมนต์แล้วเทใส่เบ้าที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวจริงเล็กน้อยนอกจากรูปหล่อแล้วยังจะทำเหรียญทรงกลมและรูปหล่อเรซินขนาดเล็กแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ารูปหล่อทั้งหมดนี้อยู่ที่ไหน วีระนันท์ กันหา Voice TV รายงาน